หาดพาลา อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยอง ที่นี่เป็นอีกหาดหนึ่งของจังหวัดระยอง ที่ตั้งอยู่ค่อนข้างห่างจากตัวเมือง วันนี้เรามาตั้งแคมป์ ในเวลาช่วงหัวค่ำ มีตะเกียงเจ้าพายุคอยให้แสงสว่าง สายลม บวกคลื่นทะเล บวกเม็ดทราย บวกกลิ่นหอมของอาหาร บวกมิตรภาพ มันช่างเป็นช่วงเวลาที่แสนพิเศษสำหรับพวกเรา มันให้ กลิ่นอายของ ความอบอุ่น ที่แผ่ซ่านออกมา มันช่างดีจริงๆ เรากำลังนั่งอยู่บนพื้นทรายที่ละเอียด สีขาว นุ่มนวล ได้รับแสงจากตะเกียง ที่คลาสสิก เสียง ที่กล่อมเรา เป็นเสียงคลื่นน้ำทะเล บทสนทนาดีๆ ที่พาเราย้อนกลับไปสู่วัยเด็ก ย้อนกลับไปสู่ มิตรภาพที่เคยผ่านมาเป็น10 ปี อาหารรสดี ที่ เพื่อนเป็นคนทำให้ มันช่างเป็นช่วงเวลาที่ น่าวิเศษ ทำให้ทะเลยามค่ำคืน มันไม่เศร้าอีกต่อไป ทำให้ทะเลยามค่ำคืน มันช่างเป็น ทะเลที่ อบอุ่น ไม่มีสิ่งกวนใจ มีแต่เรา กับบรรยากาศที่ แสนจะวิเศษ